เอาละครับบทสรุปของกลุ่
B
ม B
ครับ
คือกลุ่ม
ครับ
A เนี่ยจบลงแบบว่าเรื่อยๆสบายๆ
ครับ
อืม
อุรุกวัยชนะ 3-0 นะเจ้าภาพแพ้
ครับ
3-0 ไม่เป็นไรแต่ว่ากลุ่ม B เนี่ย
อืม
โอ้โหมันพลิกไปพลิกมาแล้วแบบ
โอ้โห
อยู่ในสถานการณ์ที่สเปนอาจจะตกรอบอยู่ใน
อืม
ใช่
สถานการณ์ที่โปรตุเกสก็อาจจะตกรอบ
ครับ
อืม
นะแล้วพลิกไปพลิกมาโปรตุเกสเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม
ครับ
สุดท้ายจบที่โปรตุเกสเป็นที่2 สเปนเป็นที่1
สุดท้าย
อืม
ก็เป็นกลายเป็นเสมอทั้งสองสนาม
อืม
ใช่
ทั้งโปรตุเกสและก็สเปนได้เพิ่มทีมละหนึ่งแต้มแต่ปรากฏ
ครับ
ครับ
ว่าสิ่งที่ทำให้
อืม
สเปนแซงโปรตุเกสคือการยิง2ประตูในวันนี้นั่นเอง
ยิง2 ประตู
การเสมอ 2-2 นั่นเองนะครับ
ครับ
2-2
เสมอ 2-2 โปรตุเกสเสมอ
ใช่
1-1
โอ้แล้วมีประเด็น
ครับ
เฉือนกันด้วยปลายจมูกที่ประตูได้เสีย
ให้พูด ใช่มีประเด็นให้พูดเยอะนะแบบ
ครับ
ใช่
เรื่องแบบเนี่ย VAR ก็มีบทบาทอีกแล้วอ่ะ
ครับ มีบทบาทเยอะเลย
ทั้งสองสนามเลย
ทั้งสองสนามเลย
ครับ
มีส่วนกับผลการแข่งขันทั้งสองสนามเลย
ใช่ ใช่
ประตูตีเสมอ VAR นั้นเป็นตัวชี้เลยนะครับ
ครับ
ประตูตีเสมอของสเปน
สเปน
2-2 เราก็มองมุมแรกๆเนี่ยนะครับจากลูกไขว้ของยากวาสปาดเนี่ยเหมือนว่ามันน่าจะล้ำช่วงหัวไหล่นะแต่มาดูภาพ
อืม อืม
Bird Eye View นะมุมสูงกลายเป็นว่ามีขาของแนวรับของโมร็อกโกเนี่ยมัน
อืมอืม อืม
อืม
ยื่นออกมาทำให้ จังหวะนั้นไม่ล้ำโอ้โห
ไม่ล้ำหน้า คือภาพช้ามุมตอนแรกที่เห็นคือเห็นชัดเลยว่าล้ำหมาย
ครับ อืม
ครับ
ถึงว่ามันล้ำตรงไหล่
ครับ
ลำตัว
ถูกไหมแต่ว่าภาพมุมนั้นไม่เห็นขาพออีกมุมนึงเห็นทั้งตัวเนี่ยเออขามันยื่นไป
อืม อืม อืม
ครับ
อืม
ก็คือไม่ล้ำ
ขาเนี่ยเกือบจะถึงเส้นเขตโทษพอดี
อืม
ใช่
เลย
ครับ
แต่เนี่ยผมว่านะ VAR เนี่ยคือ
อืม
VAR มันดีตรงเนี้ยคือสุดท้ายแล้วมันดีตรงที่ว่ามันก็เคลียร์ชัดเจน
อืม มันยุติธรรมมันถูก
ครับ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เราเห็นทั้งสองคู่เลยเนี่ย
ต้อง ครับ อืม
คือนักเตะกับโค้ช
อืม
ข้างสนามเนี่ย
ครับ
ยังรับไม่ได้กับ
ยังปรับตัวกันไม่
ครับ
คำตัดสินจาก
ได้
VR ที่มัน
อืม
ตัวเองเสียประโยชน์
คู่โปรตุเกสมีถึง2 VAR
ใช่
จุดโทษที่โรนัลโดที่
อืม
ได้
โปรตุเกสได้แล้วยิงไม่เข้าตอนนั้น
ใช่
อืม
จะเป็น 2-0 นั่นคือ
ใช่
ครับ
1 VAR
ใช่
อืม
และอีก1 VAR คือจุดโทษที่
ตีเสมอ
ตีเสมอ 1-1
อืม
ใช่ใช่
อ่ะนั่นโปรตุเกสก็มี2 VR
โอ้โห
ถูก
สเปนเนี่ยจริงๆนะเข้ารอบมาได้นี่ถ้าหลุดไปถึงรอบชิงและคว้าแชมป์โลกได้ถ้วยครึ่งหนึ่งต้องตัดให้ VAR นะ เพราะว่าเก
เออสเปนได้จาก VR หมดเลย
มกับอิหร่านที่ไม่เสียประตูตีเสมอ
อืม
VAR ช่วยเอาไว้เซฟ
ครับ
อืม
ทำให้ได้3คะแนน
อืม
ถ้าวันนั้น1คะแนนป่านนี้สเปนไปไม่ถึง
ตกรอบ
อ๋อที่ล้ำนิดเดียวใช่ไหมที่ล้ำนิดเดียวเออ
ใช่ไง ถ้าวันนั้น VR ไม่ช่วยไว้นะ สเปนป่านนี้ไปถึงไหนแล้ว
ตกไปแล้ว อืมแต่
ครับ
นะครับ
อาจจะไม่เล่นแบบนี้ก็ได้ไงไม่รู้แต่ว่า
อืม ครับ
VR ก็ช่วยไว้
ใช่แล้ว2ครั้งเลยมา
ซึ่ง อันเนี้ยเป็นประเด็นที่ ผมว่า
อืม
คนที่ต้องปรับมากๆกับ VR เนี่ยคือไม่ใช่แค่คนดูไม่ใช่แค่กรรมการคือตัวผู้เล่นน่ะนักเตะแหละเพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายถ้าคุณกลับมาดูอ่ะ
คือมันเป็นตัวของผู้เล่น ผู้เล่นด้วย ครับ
มันแฟร์
อืม
แล้วหรือว่ากรรมการได้ใช้วิจารณญาณในการดูอ่ะ
ครับ คือ ตอนนี้แต่ละทีมจะต้องกำชับนักฟุตบอลว่าเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นจากการไปดู VR หรือว่าการเปลี่ยนของผู้ตัดสินเนี่ยคุณต้องอยู่เฉยๆนิ่งไว้ก่อน
การเล่นนอกเกมอะไรพวกนี้อืม อืม
อย่าไปประท้วงอย่าไปลุมผู้ตัดสินเพราะว่า มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราหรือมันอาจจะเกิดขึ้นกับคู่ต่อสู้ก็ได้เพราะ
อืม
เออใช่พี่โต้งพูดถูกต้องอืม
ฉะนั้นต้อง หรือคุณต้องชั่งใจอยู่นิ่งๆไว้ก่อนแล้วก็ให้มันทุกอย่างมันจะเคลียร์จากภาพ
ครับ
แล้วจริงๆคือแบบว่าครั้งนี้เราอาจจะเสียประโยชน์แต่ครั้งหน้าคือผลประโยชน์อาจจะตกกับเราก็ได้หมายถึงว่าเรายิงเข้าแล้วโดนยกล้ำหน้าแต่สุดท้ายไม่ล้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ ถ้าแต่ละทีมไม่เตือนกันแล้วเกิดเหตุการณ์เข้าไปกรูลุมประท้วง
อืม
ครับ
มันอาจจะมีนักเตะโดนใบเหลืองที่2ถูกไล่ออกได้เลยอ่ะ
ใช่พี่ใช่
ครับ
อย่าลืมนะครับเราใช้สมองมากในการจัดรายการนะครับนี่ครับ
โอ้โหนี่ยกเขา
ดื่มแบรนด์
โอ้สุดยอดจริงพี่โต้ง
ก่อนดูสู้ศึกบอลโลกนะครับ
เราใช้สมองในการจัดรายการ
ครับก็นี่ครับขนาดใหม่
อ่า
ครับ
ครับ
100 มิลลิลิตรนะครับ
มิลลิลิตร
นี่ มิลลิลิตรนะครับแบรนด์ไซส์ใหม่ขนาดใหม่ชื่นใจ
ไม่ใช่มิลลิเมตรนะ ครับ อืม
เนี่ยหัวผมยุ่งไปหมดละเพราะว่าเมื่อกี้ลุ้นอิหร่านลุ้นแบบจิกหัวจิกดึงจิก
ก็
เราก็เชียร์อิหร่านอยู่นะอยากให้เข้ารอบ
อืม
เราได้2ทีมในกลุ่ม B ที่เข้ารอบไปนะครับแล้วก็จะต้องไขว้กันล่าสุดเนี่ยก็คือแชมป์กลุ่ม
ครับ
A อุรุกวัยจะไขว้มาเจอที่2ของกลุ่ม B ก็คือโปรตุเกส
อืม
ในขณะที่แชมป์กลุ่ม B นะครับก็คือสเปนไขว้ไปเจอที่2ของกลุ่ม
ครับ
A ก็คือเจ้าภาพรัสเซีย
คือสถานการณ์มันสวิงเร็วมากนะ
เร็วครับ
ครับ
เพราะว่า
เร็วเพราะหนึ่งประตูมันมีผลเยอะ
ในช่วงทดเวลาเนี่ย ถูกในช่วงทดเวลาเนี่ยโปรตุเกสยังนำแบบ
หนึ่งประตูมันมีผลเยอะ ครับ
ชนิดเรียกว่า นำเป็นที่หนึ่งแบบ3 แต้มอ่ะเป็นแชมป์กลุ่มแบบทิ้ง3 แต้มอ่ะ
ครับ ใช่
ครับ
พอตัวเองโดน
คือแล้วมัน
VAR ตีเสมอ
และเหตุการณ์มันเกิดไล่ๆกันเลยนะ
สอง step
ติดกันเลย
ครับ
สอง step หลักๆก็คือสเปนตีเสมอแล้วเขาโดนจุดโทษ
อืม
ใช่
มันเลยทำให้ทุกอย่างพลิกผันไปเลย
พลิกกลับมาก็คือโปรตุเกสหายไปอีก2แต้ม
คือ เรื่องกลุ่ม B เนี่ยเรื่องเล่าเนี่ยมันจริงๆมันก็ตลกร้ายนะ
ทำไม
คือทุกคนพอกลางโผมาก่อนฟุตบอลโลกจะเริ่มอ้าวกลุ่ม B
เออ สองทีม
สเปนโปรตุเกสเข้าสเปนเข้ารอบเป็นที่หนึ่งโปรตุเกสเข้ารอบเป็นที่สองถูกต้องเลยนะ
จิ้มไปเลย เออโปรตุเกสที่สอง แบ่งกันไปถูกต้อง
แต่ถ้าในเนื้อหาในรายละเอียดลึกลงไปโอ้โหมึงนี่
เออโอ้โหกว่ามึงจะได้เนี่ย
กว่าจะมากันได้เนี่ยนะครับกว่ามันจะมากันได้เนี่ยแทบตายนะครับ
<laughs> ใช่ คือภาพเนี่ยตอนแรกมันเป็นเหมือนแบบกลุ่มเบลเยียมอังกฤษอ่ะ
อ่า ครับ อ่า
ครับ
มันสบายๆแบบนั้นอ่ะใช่ไหมแต่
อืม
อืม
ครับ
เผอิญผมว่านะเผอิญมันนัดแรกมันเจอกันเองด้วยใช่ป่ะ
อ่า
อืม
ทีนี้มันก็มีสิทธิ์ที่จะพลิก
ครับ
โอ้โห
อืม
ในใครที่ไม่ได้ดูเกมอิหร่านกับโปรตุเกสเนี่ย
ครับ อืม
หลังจากที่อิหร่านตีเสมอได้ตอนนั้นทดเวลาแล้วนะ
ครับ
ครับ
94 แล้ว เล่นกันต่อเนี่ยอีกแค่นาทีเศษๆ
อืม
อิหร่านได้ยิงจ่อๆแบบ
ครับได้หลุดเดี่ยว
เน้นๆเลยนะ
ในเดียวๆแบบยิงจ่อๆในเขตโทษ
แต่ว่า ยิงเข้าด้านข้าง
ยิงเข้าหน้าต่าง
มัน
ครับ
โอ้โห
เหลือเชื่อนะลูกนั้น
ลูกนั้นเข้าไปเนี่ยโรนัลโดกลับบ้านเลยนะคือแบบตกรอบเลยนะ
อืม
โตกรอบแน่นอน
แล้วอิหร่านเป็นที่หนึ่งเลยอ่ะ
ครับอิหร่านเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มไปเลยเพราะว่าจะชนะ2นัดเลย
โอ้โห
ใช่
ครับ
ฟุตบอลก็แบบนี้นะ
จริงนะ
ก็ต้อง
ก็ต้องชมอิหร่านนะเพราะว่าพอดูจากภาพรวมแล้ว
อืม อืม
เป็นไงบ้างพี่
พวกเขาทำได้ดีทั้ง3นัดเลย
ใช่น่าชื่นผมว่าอิหร่านน่าชื่นชม
เป็นฟุตบอลที่เล่นได้ดีสวยงามแล้วก็เป็นฟุตบอลที่พัฒนาขึ้นไปสู้กับยุโรปได้เลย
อืมอืม
4 คะแนนที่ตกรอบเนี่ยถือว่า
อืม
กู้หน้าให้กับทีมจากเอเชียพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแถบตะวันออกกลางเรา
เอเชียใช่ไหมพี่ อืม
อ่า
จะเห็นได้จากอาการเสียใจของนักเตะโอ้โหบางคนฟุบร้องไห้คาสนามเลยเ
ครับ
จริง
พราะว่าโอกาสนักฟุตบอลเนี่ยเขาจะรู้ว่าโอกาสมันอยู่ในมือแล้วล่ะแต่มันก็หลุดมือไปอย่าง
มันอยู่แค่เอื้อมนะ อืม
ใช่ใช่
เงี้ย
ครับผมอยู่แค่เอื้อมจริงๆนะ
คือเขาก็ ความภูมิใจผมว่าเขาภูมิใจนะแต่ว่า
ครับ
อืม
ในใจลึกๆตอนนี้คงแบบสลัดความเสียดายไม่ออกอะนะ
อืม
มันเสียดายลูกนั้นจริงๆ
ครับ
นะแล้วเล่นเล่นน่าประทับใจอ่ะเล่นสู้เล่นแล้วเสียจุดโทษ
อืม ครับ
อืม
แล้วเซฟจุดโทษได้ไม่งั้นเป็น 2-0อาจจะกลับมา
อืม
ใช่
ลำบาก
ใช่
ใช่ไหม
ประตูที่พลาดก็เซฟจุดโทษได้จากการยิงของ
นะครับ
ใช่
โรนัลโด
ครับ
โอ้โห
เนี่ยครับคุณ ธีรนาถนะ
ครับ
อ่ะฮะ
ครับบอกว่าเกือบดราม่าถ้าโลกที่สองอิหร่านเข้าไปเนี่ยไม่เข้าข้างตะข่ายนี่โปรตุเกสนี่จบเลยครับ
อืม จบเลย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เสียดายนี่เชียร์อิหร่านเหมือนกัน
ใช่
ครับ
นะครับคุณมงคลบอกว่าแต่ละทีมต้องไปซ้อมจุดโทษเยอะๆหน่อยมี
ใช่นะ
VAR มีจุดโทษนะ
เอ้ยจริงนะ
มี VAR มีจุดโทษ
อันนี้ก็ถูก เพราะมี VR เนี่ยก็ มีจุดโทษมากขึ้นแน่
วันนี้
อืม
4 VAR
สี่จุดโทษ
ตั้ง
สำคัญทั้งนั้นเลย
4 VAR เลยนะ
อืม
แล้วก็วันนี้จุดโทษพลาด2หนตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ
อืม
ซาอุก็พลาด
อืม
อืมเออใช่ใช่
ครับ
คือมัน ก็ต้องกลับมาสรุปประมวลอีกครั้งอ่ะใช่ไหมครับว่า
ผมชอบนะอ่ะถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบ
ผม
ครับ
คือ
ก็ชอบมันยุติธรรมดีมันออกมาเคลียร์
ผมชอบ
ผมว่ามันก็
เคลียร์แล้วเคลียร์
คือ สิ่งที่มันควรจะเป็นเขาก็ตัดสินให้มันเป็นไปตามนั้น
จริง
อืม
ซึ่ง ถ้ามันเป็นความจริงเรารับได้อยู่แล้วใช่ไหม
อ่ะ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นมันก็จบ
ถูกต้อง คือแรกๆก็จะโมโหแหละ
ไม่มีปัญหาที่ต้องมาเถียงกัน
แรกๆโมโห
ครับ
นะครับ
เหมือนเราเสียผลประโยชน์ถูกป่ะอ่ะอย่างลูกของแอสปาร์เงี้ย
อืมอืม ครับ
คือแต่ว่าสุดท้ายมันเคลียร์นี่
อืม
ว่าประตูนี้สมควรเป็นของเขาถูกไหม
ก็มันไม่ล้ำ อืมครับ
ผมว่า อีกไม่นานก็คงจะเริ่มปรับ
ใช่
ความคุ้นชินตรงเนี้ยเนอะ
ปรับได้ตอนนี้ปรับได้แล้วคนดูนะฮะ
อืม
คนดู
คนดูปรับได้แล้วเพราะ
ผมว่าคนดูโอเคนะ
อ่า
ว่าสิ่งมันได้ละสิ่งที่ได้รับตอบแทนมาคือ
แต่ต่อไปผู้เล่นต้องปรับในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไป
ชัดเจน ก
อย่างเช่น
็ ดูอิหร่านกับโมร็อกโกวันเนี้ยเจอ VR แบบ
อ่า
เกือบมีมวยอ่ะ
อันนี้นี่คุณศรีดาถามบอกมาคู่สเปนโมร็อกโกเนี่ยบอลโลกหรือไทยลีกครับจะลุมต่อยกันท่าเดียว
เออ ครับ เตะกันยับเลย
เกือบมีมวยอ่ะ
เอ้ยไทยลีกเดี๋ยวนี้เขาไม่ต่อยกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับดักแทงหลังห้องน้ำ
ครับ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะครับก็จริงๆมันอารมณ์มันขึ้นไงแต่ว่าอย่างที่พี่โต้งบอกไว้ตอนที่เรานั่งดูบอลกันบอกว่า
อ่า อืม
อิหร่านนี่เกี่ยวอะไรกับเขาด้วยหรือเปล่า ไอ้ขออภัย
โมร็อกโก
โมร็อกโก
โมร็อกโกเนี่ยเกี่ยวอะไร
โมร็อกโก
ตกรอบไป
กับเขาด้วย
เล่นเล่นเหมือนกับว่าเอ้ย
แล้ว
กำลังจะเข้ารอบอ่ะ
กำลังจะเข้ารอบอ่ะ
เออ
เล่นเหมือนมีเดิมพันเป็นดาร์บี้แมตช์
จริงจังแค่ไหนอะแค่ไหนเรียกจริงจังสำหรับโมร็อกโก
อืม จริงจังแค่ไหน อันนั้นเพลงแล้วครับนะฮะ
ครับ
แล้วใครจะเป็นแชมป์กลุ่มอันนี้ก็คือสเปนเป็นแชมป์กลุ่มนะครับสเปนเล่นแบบนี้เจอของโหดตกรอบแง่เลยอันนี้เจมว่าไง
นะครับ สเปนเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ ใช่ผมมองว่าคืออันดับแรกเลยนะในเรื่องของไอเดียในการเล่นมีอยู่หน้าเดียวเลย
อืม
สเปนไม่มีหน้าอื่นเลยพาสไปพาสมาสิ่งที่เราอยากจะเห็นเวลาที่สเปนเจอเขาแพ็คแน่นๆก็คือไอเดียที่มันสดใหม่มากกว่านั้นซึ่งมันไม่มี
อืม อืมจะเจาะไปยังไง
และอย่างหนึ่ง
เออ
ที่แย่กว่าเรื่องของไอเดียคือทัศนคติผมมองว่า attitude ชุดนี้นะ
อืม อืม
พอนำแล้วผ่อนแผ่วไม่เน้นไม่บุกต่อไม่ขยี้ต่อ
อืม ไม่ขยี้ อืม
ซึ่งมันแสดงเห็นเลยว่าพวกเขาเนี่ยโชคดีมหาศาลนะที่รอดมาได้แต่ถ้ามันไม่มี VAR ป่านนี้ว่าเขาไปถึงไหนตอนไหนแล้ว
อืมอืม อืม
อย่างเช่นการนำอิหร่าน 1-0 แล้วผ่อนเกมขออภัยฮะอันธุระนำอิหร่าน 1-0 แล้วผ่อนเกมถูกอิหร่านตีเสมอแต่
อืม
VAR โชคไว้ยกเอาไว้แล้วก็มาตีเสมอจากอาสปาร์จาก
เบียร์ช่วยอืมอืม
อืม VR
ลูกเนี่ยคือตอนที่ 1-1 ก็ไม่ขยี้เอาจะเอาเจ้า 2-1 จนมาโดนเขา 2-2 เนี่ย
อืมอืม มาโดน set piece มาโดนเตะมุม
ผมว่านักเตะสเปนน่ะ
เป็นจุด 2 จุดที่น่ากลัวมากๆสำหรับสเปนจะไปได้ไม่ไกล
อืม
ผู้เล่นมันทรงเดียวกัน3คน อิสโก้ ดาวิดซิลบา
อิเน
อิเนสตา
อิเนียสตาทรงเดียวกัน3
สตา
อืม
คนเลยต้องหาทรงที่มันฉีกออกไปแล้วมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยก็ไม่สมควรจะเป็นเทียโก้กับเซกิบูสเกตเลย
อืม อืม
มันเล่นบอลเหมือนกัน
อืม
5คนเนี้ย มันไม่ได้มีความแตกต่างออกไปไม่งั้นมันจะมีความหลากหลายเกิดขึ้น
อันนี้ก็น่าคิดเรื่องของการวางกำลังลงไปเพราะนักฟุตบอลเนี่ยเขาก็มีสไตล์พอตัวอยู่แล้วมันอยู่ที่โค้ชจะเลือกจับลงไปใช่ไหมฮะแล้ว โอ้โหนี่จับออกมานี่
แสดงว่า
เหมือนกันหมดเลย
โค้ชใหม่ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่
เอียโรเอียโร
ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ที่จะ
อืม
ปรับเปลี่ยน
ก็ถือว่าเป็นแชมป์กลุ่มที่น่าเกลียดที่สุด
ดูขี้เหร่นิดนึงขี้เหร่นิดนึงแต่ว่าพอเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยสเปนก็ลงมาอยู่สายล่าง
ขี้เหร่เลยแหละ ครับ
นะครับสายล่างก็อย่างน้อยก็หลบ คือดูจากสถานการณ์ก็น่าจะโอเคกว่า
เจอกับรัสเซีย
นะ เจอรัสเซียเนี่ย
คือถ้าอย่างนี้นะผม
ดีกว่าเจออุรุกวัยแหละ
โอเคมันจะดีกว่าเจออุรุกวัยแน่แต่ว่าเจอรัสเซียถ้าเป็นแบบนี้นะผมว่ามันก็ไม่แน่
ใช่ไหม โดนเหรอ เหนื่อยเหมือนกัน
คือ มันไม่ใช่ว่าจะเคี้ยวกันง่ายๆแล้วแหละ
อืมอืม
มันไม่สามารถมองไปถึงรอบ8ทีมได้แล้ว
คือ รัสเซียก็เล่นบอลบทบี้
แข็งแรง
ตามเสียงเชียร์แข็งแรง
อืม
อาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้ตลอดเลย
อืม
ใช่นะครับ
ครับ
แต่ผมยังคิดว่า น่าจะแต่รัสเซียเขาเป็นเจ้าภาพเลยมันก็แบบยากยากอยู่
มันน่ากลัว มันน่าคือ ก่อนที่จะเล่นกับโมร็อกโกเราก็ไม่คิดหรอกว่ามันออกมาลูกนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
รอบน็อกเอาท์เนี่ย
อืม
รัสเซียก็จะกลับมาเล่นเหมือนนัดเปิดสนาม
อืมใช่
บทบี้วิ่งเข้าชน
ใช่เกมที่แพ้อุรุกวัยอาจจะแบบเป็นภาพลวงตาก็ได้
คนละภาพผมว่าคนละ
ก็แพ้ไปสิ
นะ
ภาพแล้ว
ใช่ไหมก็แพ้ไปสิแพ้ก็ไม่ได้
ครับ
อืมถูกต้องถูกต้อง
เกิดความเสียหายใดๆแถมยังเป็นผลดีในการ ลงมาอยู่อีกสายหนึ่งด้วย
ใช่ คุณก๊อตบอกว่าสเปนเปลี่ยนตัวแล้วเกมแย่กว่าเดิมนี่เปลี่ยนมันมีเปลี่ยนใครเปลี่ยนก็อาส
ไม่มีความหลากหลาย
เปลี่ยน
ปาร์เปลี่ยนอาเซนซิโอ
มาโกอาเซนซิโอไม่มีความหลากหลาย
ใช่ไหม
อาเซนซิโอเนี่ย2
อืม
ครั้งที่ลงมาเป็นตัวสำรอง
เออเป็นไงบ้าง
ไม่ดีทั้ง2 ครั้งเลยนะ
อืมอืมอืม
คืออาจจะด้วยเวลาที่น้อยทำให้อาจจะยังปรับตัวเข้ากับ tempo ของเกมไม่ได้
อืม
นึกถึงเสียดายเปโดรเหมือนกันนะ
อืม
อืม
ทางขวาไม่มีใครขึ้น
อืมเปโดเชสที่หลุดไปเปโดเชสมาร์กอสอลอนโซอะไรพวกนี้ก็แต่
อืม
ก็ชุดนี้ก็ดีนี่ตัวผู้เล่นก็ชุดนี้ก็ดีอยู่เออ
แต่เขาก็เอา ไปพอสมควรนะเปโดก็หลุดวงโคจรไป
ใช่ไหม อ่า มายาวๆเออสเปนเล่นเหมือนไม่เต็มร้อยกลัวนักเตะเจ็บ
มาม่ายาวๆเหรอใคร เออต้มเผื่อซองหนึ่งด้วย
ก็มา เดี๋ยว นั่งต้มเผื่อคุณเจมส์ด้วย
<laughs> ต้มเผื่อซองหนึ่งด้วย
รอบหน้าตกรอบไปทั้งคู่ดีแล้ว
อืม
ผมพูดถึงโปรตุเกสอุรุกวัยก็
อืม
มันนะคู่นี้มันแน่นอนอ่ะโปรตุเกสอุรุกวัยอ่ะแบบชั้นเชิงหรือว่าความแพรวๆนี่มัน
อืม ใช่
ความหนักความดุเนี่ย
ครับ
มันได้ทันกัน
นี่ท่านนี้บอกว่าแชมป์กลุ่มด้วย VAR นะครับคุณ แวมิโอนะครับ ก็แชมป์กลุ่มด้วย VAR จริงๆนะครับ <laughs> สำหรับสเปนก็ยังอย่างที่บอกก็คือได้แชมป์โลกต้องตัดครึ่งหนึ่งแบ่งให้ทีมงาน VAR ไปนะครับผม
เออมีจุดหนึ่งคุณก๊อตบอกว่าโรนัลโดน่าโดนใบแดงแต่เราดูจังหวะแล้วพี่โต้งก็มอง
อ่า อืม พี่โต้งบอกมันไถๆนะไม่เชิงออกหมัด
พี่โต้งมองว่ามัน
ครับคือถ้าออกหมัด
ชัดเจนนะ
ถูกเหวี่ยงเข้าไปตรงๆถูกใบแดงกรรมการ
อืม อืม
มันเหมือนลักษณะ
ก็ดูละ มันเหมือนกับสะบัดแขนเฉยๆ
เหมือนลักษณะเหมือนรำคาญแบบเอ้ยแบบจะวิ่งไปอ่ะ
สะบัดแขนเฉยๆ
อ่า
เออเออก็
ไม่ได้ทั้งศอกไม่ใช่ทั้งหมัดไม่ได้มีส่วนตรงนั้น
คือใบแดงมันก็แรงไปนะ
ครับ
อืม
ถ้าดูจากเหตุการณ์จริงๆแล้วเออ
ใช่
อืม
ผมว่าโอเคดูก็ตอนแรกผมดูภาพช้ามุมแรกเนี่ยอุ้ยมันน่าจะเป็นใบแดงนะ
ครับ อืม
ครับ
เออแต่พิจารณาให้ละเอียดอีกทีนึงอ่ะเออมันแดงมันก็แรงไปจริง
แต่โรนัลโดเขาก็น่าจะผิดหวังตรงที่เขายิงจุดโทษไปให้ผู้รักษาประตูเซฟ
นะ
อืม
ถ้า ลูกนั้น 2-0
ทุกอย่าง
เชื่อว่ายังไงก็ชนะ
ใช่แล้วไม่ต้องมาเหนื่อยแบบนี้
โปรตุเกส ไม่ต้องเหนื่อยแล้วก็โปรตุเกสจะขึ้นไปเป็นแชมป์กลุ่มเลย
ใช่ใช่
ครับ
ครับผม
นะครับ
อืม
นะ
เขาบอกว่าคุณเลิฟแตงโมบอกพี่เจมส์ครับผมว่าสเปนไม่น่าจะถึงรอบรองนะครับพี่
ชื่ออะไรนะครับ
เลิฟแตงโม
อ๋อฟังเป็นคุณเลิฟแทงแตงโมไม่แทงทำไมก็ไม่รู้
นะครับ <laughs> ครับผม ถ้าเล่นแบบนี้ครับพี่คิดว่าไงครับผมเชียร์สเปนนะพี่ผมคิดว่าอย่าว่าจะรอบรองเลยครับมันจะไปไม่ถึงรอบ8ด้วยซ้ำ
ใช่
แต่ว่านี้บอกไว้ก่อนก็คือถ้าเล่นแบบนี้นะ
ถ้าเล่นแบบนี้
ถ้าเล่นแบบนี้ก็คงไปไม่รอด
ด้วยทัศนคติแบบนี้
แต่พอเข้ารอบรองเอ้ยพอเข้ารอบน็อกเอาท์เนี่ยก็คงไม่เล่นแบบนี้หรอกถูกป่ะคือมันก็
ตื้อมากตื้อมากเกมของสเปน
นะ
มันไม่มีความหลากหลาย
นี่
เรามาดูผู้โชคดี
คุณณภัสนันนะ
ครับ
มันบีบมากลุ้นมากตอนลุ้น VAR ประตูตีเสมอ 2-2 ของสเปนนะอ๋อคุณณภัสนันนี่เชียร์สเปน
คนเอาใจช่วยสเปนเยอะนะครับ
ครับ
นะ
เยโร่เปลี่ยนตัวแปลกๆผมว่าเยโร่เนี่ย เปลี่ยนตัวแปลกจริง
อืมอืม
นัดแรกเนี่ยเปลี่ยนตัวแปลกนัดที่2จัดตัวโอเคแต่ว่าแท็กติกไม่หลากหลายนัดที่3เหมือนเดิมทรงเดิมไม่มีไอเดีย
อืม
นะครับก็อุตส่าห์มีทีมงานมาคือจริงๆเยโร่ไม่ได้คิดคนเดียวหรอก
อืม
นะครับจะด่าเยโร่ทั้งหมดเลยก็คงไม่ถูกด่าเยโร่สัก 95% ที่เหลือก็ด่าทีมสตาฟไป
อย่างนี้มึงด่าหมดไปเหอะ
ครับ
ด่าสัก 95% แล้ว
95%
เขาก็มีอัลเบิร์ตเซราเดสอะไรมาช่วยคิดด้วย
ปัดไปเหอะอีก 5% อ๋อก็แบ่งไปอีกหน่อย
แบ่ง เซราเดสไป 5%
วันนี้ใครทายสกอร์3ลูกนะครับทั้งโปรตุเกสแล้วก็สเปนยิงรวมกันถูกปรากฏว่ามีเข้ามาก็ถูกหลายคนเหมือนกัน
นะครับ ครับผม
ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าทีมงานได้ทำการสุ่ม นะครับก็คือแรนดอม
ครับ
มีผู้โชคดีอยู่ในมือแล้ว
ใช่ครับคำตอบที่ถูกต้องก็รวมกัน3ประตูนะครับผู้โชคดี2ท่านนะครับ
ครับ
ท่านแรกก็คือคุณอนุวัฒน์สินชัยนะครับ ท่านที่2ก็คือคุณอับดุลเลาะห์ โตเฮงนะยินดีด้วยนะครับ
ครับผม
อ่ะพรุ่งนี้นะครับ
ดื่มแบรนด์ดีกว่า
คู่ดึกตีหนึ่งรายการก็เข้าเที่ยงคืน15นาทีอาร์เจนตินาของเมสซี่
โอ้โห
จะ ลุกขึ้นมาจากหลุมเข้ารอบได้หรือไม่นะครับเจอไนจีเรียเป็นคู่หลักเลย
โอ้โหแล้ว
ในกลุ่มดี
คนที่มาด้วยเนี่ยกับพี่โต้งพรุ่งนี้พี่โต้งเข้านะครับ
ครับ
คนที่มาอยู่กับพี่โต้งด้วยเนี่ยพลาดไม่ได้เลย
คือ
คุณเต็กบางจากโอ้ยตอนนี้เขาเป็นเน็ตไอดอลไปแล้ว
อ่า
เอาละเอาละ
ครับ
พรุ่งนี้นี่มีใครมีผมพี่โต้งแล้วพี่
ใครเป็นแฟนคุณเต็ก
แต่
เต็กบางจากใช่
เจมส์ด้วยเหรอ โอเคโอเคเจมส์
นะครับเจอกัน
ก็อย่าลืมนะครับขอบคุณ
เต็กพี่โต้ง
ครับ
ผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ แบรนด์ ซุปไก่สกัดครับนี่คือขวดใหม่สายใหม่นะครับ คุณผู้ชมครับนี่โอ้โห
100
มิลลิลิตร
มิลลิลิตร
มิลลิลิตรครับ
ครับต้องเน้นก่อน
แบรนด์
นึกอยู่
คิดอยู่
ในรูปแบบใหม่นะครับช่วงนี้นอนดึกดูฟุตบอลทำงาน
ครับผม ครับ
หรือว่าเรียนหนังสือนะครับ
ผมว่าโรนัลโดที่ยิงจุดโทษไม่ได้เนี่ยเพราะว่าไม่ได้ดื่มแบรนด์เพราะว่าอดนอนนะพี่โต้ง
ตัวช่วย เพราะว่าโดนกวนไงฮะ
ครับ
โรนัลโดนอนน้อยนี่จริงๆก็ถ้าได้แบรนด์ไปสักนะ
ได้ผลนะ ครับ
แบรนด์ไปสัก100 มิลลิลิตรเนี่ย
เออ
โอ้โหรับรองว่าจุดโทษลูกนั้นนะไม่เหลือนะ
แต่ว่าถ้าอิหร่านพลิกเข้ารอบนี้ไอ้ 3-4 คนที่ไปกวนโรนัลโดเนี่ยแล้วมานั่งหลับในสนามเนี่ยถือว่าคุ้ม
ได้ผลเลย
คุ้มคุ้ม
ทำเพื่อชาติ
คุ้มทำเพื่อชาติ
ทางอิหร่านต้องมอบตั๋วรอบต่อไปให้เลยนะ
โอ้โหครับพี่
แต่วันนี้สนุกจริงนะ
จ่ายค่าโรงแรม
ครับ
ก็บทสรุปนะครับกลุ่ม A แชมป์กลุ่มนะครับอุรุกวัยกลุ่ม B รัสเซียการไขว้กันนะครับใน กลุ่มที่1นะครับก็คืออุรุกวัยจะค่อยมาเจอกับโปรตุเกสแล้วก็รัสเซียค่อยเจอกับ
รัสเซียค่อยเจอกับสเปน
สเปนครับ
อืมครับ
นะ อ่ะนี่เวลาหมดยังครับเอาหมดแล้วเหรอ
เวลาหมดครับ
หมดแล้วครับ
โธ่ อ่ะย้ำอีกครั้งนะครับพรุ่งนี้แฟนอาร์เจนตินาพลาดไม่ได้เลย
พลาด
ครับ
นะครับกลุ่ม D ก็มา
ไม่ได้เลยครับ แล้วอาร์เจนตินาเองก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน
อาร์เจนตินาเองก็พลาดไม่ได้ใช่นะครับ
อ่า ครับ
ตีบอลเตะตีหนึ่งก็เข้ารายการตั้งแต่เที่ยงคืน 15
ครับ เที่ยงคืน15 นาที
ครับผม
คุณเต็กบางจากนะครับพี่ตอโต้งแล้วก็คุณเจมส์ลาลิก้ามาอีกรอบหนึ่งนะอ่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะแบบว่าพูดคุยกันแบบดูเดือดแหละสำหรับควันหลงของ
ครับ อืม
2กลุ่มนี้นะ
ครับ
ครับ
ลากันละ
ครับ
ครับ
นะครับ
ผม
ขอให้ พักผ่อนกันให้เต็มอิ่มนะพรุ่งนี้
ดื่มแบนแล้วไปนอนซะ
นะแล้วพรุ่งนี้ก็
นะครับ
ไม่ต้องทำงานทำการใช่ไหม
เฮ้ยก็ทำสินะครับผม
นะอ่ะวันนี้เรา3คนนะครับพี่ตอโต้งคุณเจมส์และผมตังกุยลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ